ลูกพีช อ้าวจูน
นั่งก่อนเลย
รอนานไหมแก
นานสิฉันถ่ายไปร้อยรูปนี่เดี๋ยวฉันให้ดูเลย น่ารักปะ
ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลย
อืมอืม
เออแกวันเนี้ยเราชวนพี่ข้างบ้านมาเที่ยวด้วยนะ
อืมก็ดีจะได้ไม่ต้องเหงา
อืมดีเหมือนกัน พี่ฟาร์มทางนี้ค่ะ
แกแกรู้จักกับพี่เขาด้วยเหรอ
อืม อืมก็พี่คนนี้ไงที่ฉันบอกว่าจะมาเที่ยวกับเราอะ
อืม
พี่ฟาร์มนี่จูนเพื่อนพีทค่ะ จูนนี่พี่ฟาร์ม
ยินดีที่ได้รู้จักนะน้องจูน
ไม่ได้รู้จักค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดี
อ่าพี่ว่าไปสะพานข้ามแม่น้ำแควดีไหม
อืมอืมก็ดีนะ
ก็ดีนะฉันอยากไปอยู่พอดีเลย
โอเคงั้นเราไปกันเลย
จูนพีทมา ถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
โอเคมามาเร็ว
ไทยสวยนะพี่ฟาร์ม ไปดูตรงนู้นกันเถอะจูนพี่ฟาร์มไปแล้ว
คือพี่ฟาร์มชอบลูกพีชเหรอ
ไม่เหมือนละครบ้านจริง
จริง
พี่ฟาร์มคะ
ๆฮะ
โทรศัพท์ค่ะ เมื่อกี้พี่ทำตกไว้ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ อ๋อขอบใจมากนะพี่นี่ซุ่มซ่ามจริงเลย
อืม ลูกพีชเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
จะรีบกลับไปไหนละจูน
อืม คือฉันปวดหัวอะ
เพิ่งมาแป๊บเดียวเองนะ
อืม ฉันอยากกลับแล้วอะ
อ๋องั้นกลับบ้านดีๆนะอย่าลืมทานยาด้วยล่ะ
จ้ะ
บ๊ายบาย